สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ประชาธิปไตยผู้ร่วมบารมีที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องชาวใต้ทุกคนทั่วโลกทั่วไทยครับ วันนี้ก็อยู่ณศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับมาเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน ผู้เรียกร้องที่ดินทำกิน นะครับถึงก็เรียกร้องก็มายาวนานกว่า 20 ปี ขออนุญาตพูดกลางนะครับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่มีปัญหาที่ดินทั้งหลาย จะได้เข้าใจ ว่าพี่น้องชาวปากใต้เนี่ย เดือดร้อนอย่างไร ปัญหาที่ดินนั้นไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวปากใต้ แต่พี่น้องทั่วประเทศ ได้รับความมาเพศเดือดร้อนอย่างมากมาย นะครับ รายที่ดินทำกินรายเอกสารสิทธิ์อยู่อย่างผิดกฎหมาย วันนี้ก่อนออกรายการก็บอกว่าทำไมไม่ด่าพลเอกประยุทธ์ ผมบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไปผุดไปเกิดแล้วอย่าขุดขึ้นมาด่าเลย นะครับ แต่ต้องกล่าวถึงท่านซะหน่อยวันนี้ให้เกียรติเรียกท่านนะ เพราะว่ายังไงก็พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่แล้ว ตามที่จริงถ้าพลเอกประยุทธ์ มีความจริงจังและจริงใจ จะตั้งใจแก้ไขปัญหาที่ดินเนี่ยแก้ไขได้นานแล้ว ไม่ว่าติดกฎ ติดขัดข้อกฎหมายอะไร แก้ได้หมด เพราะพลเอกประยุทธ์มีมาตรา 44 ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพียงแต่สั่งการไปเรียบร้อยม.44 แก้ไขปัญหาได้เกลี้ยง แม้กระทั่งที่ดินขาดสัมปทานจากนายทุน ซึ่งอยู่ในมือธนรักษ์เขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกือบล้านไร่ เขตจังหวัดกระบี่จังหวัดชุมพรมากมาย ที่ผมกล่าวนี้ หลักฐานทั้งหลายอยู่ในมือหน่วยงานราชการทั้งหมดสิ้นแล้ว แต่เพราะความขาดตกบกพร่องของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ดิน นอกจากไม่ได้แก้ไขให้เป็นที่เรียบร้อยเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนแล้ว ตอนนั้นยังใช้มาตรา 44 เดินบทขยี้พี่น้องประชาชน ทวงคืนผืนป่าอยู่หัวไร่ปลายนา อยู่ดงอยู่เขาริมทะเลรื้อแม่มันหมดรีสอร์ท รื้อแล้วมันได้อะไร ได้ความคับแค้นใจกับพี่น้องประชาชน และก็มีข้าราชการช่อฉนก็มาต่อรองกับพี่น้องประชาชนถ้าไม่รื้อจ่ายมาเท่านั้นเท่านี้ ปัญหาที่ดินจึงมีคาราคาซัง วันนี้ท่านผู้ใหญ่ชาคริตศรีภิรมย์มิตร เป็นพ่อใหญ่เป็นประธานใหญ่ของการต่อสู้ ได้มอบนโยบายให้ตั้งแต่เมื่อคืน ว่าวันนี้ไม่ต้องมารบรากับผู้ว่า แต่ให้ซัดไปที่ธนารักษ์พื้นที่จังหวัด สุราษฎร์ธานี ซึ่งไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งศาลปกครองสูงสุด ว่าให้นำที่ดินมาจัดสรรแก่พี่น้องประชาชน ยังไงถ้าธนารักษ์พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฟังอยู่ แต่ผมมั่นใจว่าต้องรับฟัง ก็ให้ท่านรีบ ขมีขมันจัดการจัดสรรปันส่วนให้กับพี่น้องประชาชนตามตัวบทกฎหมายที่มีอยู่ในมือของท่าน อย่าให้พี่น้องประชาชนต้องทุรนทุราย ต้องเกลียดชังข้างแค้นข้าราชการ นะครับวันนี้จะประชุมกันบ่ายโมง ที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ก็มาเตรียมพร้อมก็ประมาณสัก500ได้แล้วยัง500ได้แล้วนะ500ได้แล้วตอนนี้ประมาณ500แล้ว ก็อยู่กันทั่วยังไม่ถึงเวลา อยู่ที่บ้านก็อีกมาก และก็พี่น้องประชาชนตั้งใจว่ามาวันนี้เนี่ยจะสิ้นสุดยุติและเพราะขี้เกียจจะ มาทุกทีค่ารถค่าราค่าน้ำมัน ขาดการทำงาน นะครับ ดังนั้นวันนี้น่าจะได้ข้อสิ้นสุดยุติ เรื่องปัญหาที่ดิน รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็คุยบนเวที นะครับตอนนี้ไปขออนุญาตใช้เสียงอยู่ ได้ข่าวว่าทางผู้อนุญาตการใช้เสียงบอกว่า ต้องขอก่อน24ชั่วโมงมาขอปุ๊บขอปั๊บไม่ได้ นะครับพอดีก็มาขายลอตเตอรี่ ขอโทษนะครับที่นี่ลอตเตอรี่ต้องจ่ายส่วยไหม จ่ายไหม ต้องจ่ายส่วยไหมที่เนี่ยขายเนี่ยมีบัตรที่ว่าต้องจ่ายไหม ไม่มีนะไม่เป็นไร แม้กระทั่ง ส่วยมากเหลือเกิน นะครับ เอาเรื่องสุราษฎร์ธานีทิ้งมาที่นี่ก่อน ผมได้เห็น คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค บอกว่า จะเคียงข้างกับพลเอกประยุทธ์ จนนาทีสุดท้าย แล้วก็รู้สึกเสียดาย ที่คนดีๆอย่างพลเอกประยุทธ์ต้องเก็บผ้าเก็บผ่อนกลับไปนอนที่บ้าน ดังนั้น ในเมื่อคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นอดีตผู้พิพากษา เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ กล้าประกาศว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี ก็เอาดีอย่างที่ท่านว่า ผมก็จะมองพลเอกประยุทธ์ในแง่ดีด้วยวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ ที่พลเอกประยุทธ์อยู่มา9 ปี ถ้า ไม่มีพลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจ ไม่มีการใช้อำนาจบาตรใหญ่ อย่างมากมาย ไม่ได้มีการใช้กฎหมายบิดพลิ้ว เราก็คงไม่รู้ว่า สันดาน ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นยังไง นะครับ และก็เท่ากับว่า8 ปี 9 ปีมานี้ พลเอกประยุทธ์ได้แก้ผ้าล่อนจ้อน จนพี่น้องประชาชน รู้ไส้รู้พุง ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ผมคิดว่าคงจะไม่มีพรรคก้าวไกล คงจะไม่มีพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้น นะครับ ท่ามกลางการเมืองเก่าการเมืองซุ้มการเมืองกวนการเมืองค่าย ที่ เข้ามาครองอำนาจรุ่นแล้วรุ่นเล่า เหมือนกับว่าจะร้ายอนาคต แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามา ก็มีคนคิดต่างจากการเมืองเก่าคิดต่างจากพลเอกประยุทธ์ ว่าถ้าใช้ระบบการเมืองแบบนี้ ไม่สามารถจะนำพาประชาธิปไตย ไม่สามารถจะนำพาประเทศไทยออกจาก วงจรเผด็จการร้ายนั้นได้ จึงได้เกิดพรรคอนาคตใหม่จึงได้เกิดพรรคก้าวไกลเกิดขึ้น นะครับ เท่ากับว่ามาสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับภาคการเมืองภาคประชาชนและภาค การเมืองเลือกตั้ง เริ่มมีความหวังกับประเทศไทย นะครับ เพราะว่าการที่พรรคก้าวไกลเกิดขึ้นแบบธรรมชาติ เขาไม่ได้จัดตั้งหัวคะแนน เขาไม่ได้ไปกว้านเอาเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไปกว้านเอาซุ้มอิทธิพลคนดังต่างๆมาเป็นสมาชิกพรรคมาเป็นหัวหน้าซุ้มมาเป็นหัวหน้าคอก เพื่อให้คุมสส เขาเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเขาก็กล้าที่จะทำอะไรผิดแผกแตกต่างจากการเมืองเก่า เรื่องนี้ต้องขอบคุณ นะครับที่ กระบวนการนกหวีดก็ดีกระบวนการอ้างปฏิรูปของพลเอกประยุทธ์ก็ดี และก็ไม่ได้ปฏิรูป ตามที่กล่าวอ้าง นะครับ จึงเกิดความเคว้งคว้างร้ายหางเสือ ในภาวะที่ประชาชนขาดความเชื่อมั่นทางการเมือง นะครับพรรคก้าวไกล ได้มองเห็นว่าเราต้องสร้างทางเลือกใหม่ ให้กับประชาชน เขาใช้เวลาแค่4 ปี 3 ปีกว่าๆในการจัดตั้งพรรคก้าวไกล เขาก็สามารถมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งคนปักใต้ เลือกพรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ต3ที่นั่ง และก็จังหวัดต่างๆก็ คะแนนอยู่ในขั้นดีมาก 20,000 30,000 หมื่นกว่า นะครับ ทั้งที่ไม่มีหัวคะแนนทั้งที่ไม่ได้ซื้อเสียง สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นนิมิตหมายที่ดีของการเมืองไทย เพราะพี่น้องประชาชนเห็นการเมืองเก่ามาไม่รู้กี่สิบปีกี่สิบชาติมันก็วนอยู่อย่างนั้นนะแบ่งจัดสรรผลประโยชน์กัน นะครับ ดังนั้นนี่คือข้อดีของระบบประยุทธ์ ข้อดีของระบบประยุทธ์ที่อยู่มา9 ปี จนพี่น้องประชาชน ซาบซึ้งถึงใจว่า หน้ากากคนดี แต่ภายในนั้น ก็ไม่เหมือนกับผีเน่ากับโลงผุ นะครับ จึงได้เกิดวันนี้ขึ้น แม้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลไม่เกิดขึ้น ยังไม่เกิดขึ้น นะครับ แต่ถึงอย่างไร ไม่ว่ามันจะมีการยื้อยุดฉุดกระชากอย่างไร ยังไงก็ก้าวไกลกับเพื่อไทย เขาคงไม่แตกแยกกันอย่างแน่นอน ต้องเป็นรัฐบาล หรือถ้ามีปาฏิหาริย์ไปเป็นฝ่ายค้าน เขาก็คงจะเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน ฝ่ายค้านที่เข้มแข็งฝ่ายค้านเสียงข้างมาก สร้างความลำบากยุ่งยากให้กับฝ่ายเผด็จการไม่น้อย วันก่อนได้เห็นข่าวว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ซึ่งมีปัญหานาฬิกาเพื่อน 25 เรือน ปปช.กำลังจะทำเรื่อง ร้องไปยังศาลปกครอง นะครับขอให้ พิจารณากลับคำสั่ง ที่ศาลสั่งให้ปปช.เปิดเผย ข้อมูลนาฬิกาเพื่อน 25 เรือน ของพลเอกประวิตร ให้เปิดเผยกระบวนการสอบสวนว่าเป็นอย่างไรปปช.ไม่ยอมเปิดเผยยื้อยุดฉุดกระชาก จนกระทั่งข่าวเมื่อวันสองวันนี้ปปช.จะทำเรื่องไปยังศาลปกครอง นะครับว่าถ้าเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมันจะเสียหายอย่างไร นะครับดูเหมือนว่าปปช.กำลังจะปกป้องพลเอกประวิตรหรือไม่ นะครับ เพราะ ภาพสวัสดีครับพี่สตา นึกว่าไม่มาแต่แล้วหัวหน้าใหญ่ เพราะปปช.ดูเหมือนว่าจะยื้อเรื่องนาฬิกาเพื่อน ผู้ที่พลเอกประวิตรอ้างว่ายืมนาฬิกามาได้เสียชีวิตลง และก็ตั้งหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้จัดการมรดก ในกองมรดกของคนเสียชีวิตซึ่งพลเอกประวิตรอ้างว่ายืมนาฬิกามา ไม่มีนาฬิกาแม้แต่เรือนเดียว นี่คือที่มาที่ไป จนกระทั่งพรรคก้าวไกลขึ้นมารื้อฟื้นเรื่องนี้ปปช.จึงปัดฝุ่นมาอีกครั้ง คุณวีระสมความคิดได้ไปฟ้องศาลเพื่อสั่งให้ปปช.เปิดเผยข้อมูล นาฬิกาเพื่อนบิดเบือน25 เรือน เมื่อวันสองวันนี้ปปช.ทำเรื่องถึงศาล บอกว่าถ้าเปิดเผยจะเสียอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้ศาลทบทวนคำสั่ง เป็นเรื่องที่แปลกเป็นอย่างยิ่ง นักการเมืองจะต้องโปร่งใสทุกขั้นตอน และก็ได้ข่าวว่าพลเอกประวิตรไปลอนดอน ได้ข่าวว่าไปแอบ หรือว่าไปดีลอะไรกับใครเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาล จะเป็นนายกยังไงก็ไม่ทราบเป็นยังไงก็ไม่ทราบ แต่ว่าประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เราต้องทำใจให้ได้เผด็จการรุ่นสุดท้ายเขากำลังดิ้นตายทุรนทุรายก็ปล่อยกันไป นะครับ ก็ขอให้กำลังใจพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตย นะครับให้ร่วมจับมือแข็งขันกันไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราอย่าทอดทิ้งกันเนี่ยหัวข้อข่าวด่วนปปช.ยื่นศาลสู้ ปมให้ข้อมูล นาฬิกาประวิตร นี่ไงครับ เหมือนจะร่วมกัน ปกป้องพลเอกประวิตร เหมือนจะนะครับ ปกป้องหรือไม่ก็ไม่ทราบ นะครับ เพราะฉะนั้น ได้ข่าวว่าสสทางปากใต้พรรคพลเอกประวิตรนี่แหละ ถูกคดีฟอกเงินคดีเว็บพนันบอลอะไรเนี่ย ถูกตำรวจจับกุมแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ ได้เงินมาจากการซื้อทีมฟุตบอลเอาเงินมาฟอกยังไงก็ไม่ทราบไปดูในข่าวก็แล้วกันแถวจังหวัดสงขลา ตอนนี้ได้เป็นสสแล้ว การดำเนินคดี จะเป็นไปอย่างตรงไปตรงมารวดเร็วฉับไวหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันไป แต่พิธาก้าวไกลเขาไม่ได้มีความผิดถึงขนาดนั้น แต่จะฟาดฟันให้เป็นให้ตาย ก็แย่จริงๆนะครับและขอชื่นชมสสของก้าวไกล นะครับที่ไปเมาเหล้านิดหน่อย เป่าตรวจแอลกอฮอล์พบ นะครับแล้วก็ศาลก็สั่งปรับรอลงอาญา ไม่ได้มีความผิดอย่างมากมายเหมือนรัฐมนตรีของระบอบประยุทธ์และก็เหมือนสสอีกหลายคน เขาอายตัวเองเขาลาออก นี่ครับนี่คือนักการเมืองที่ เขามีสัปริตมีคุณธรรมอย่างล้ำเลิศ เขาลาออก เขาไม่ยอมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งที่ไม่ได้มีความผิดอะไรมากมาย นักการเมืองทั้งหลายต้องเอาเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ว่ายื้อถูกปปช.ชี้มูลความผิดศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ยังเฉยเลย นะครับ เอารอบเช้าก็ ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแค่นี้ก่อนครับ ทักทายกันก่อน ขอบคุณมากครับโชคดีปลอดโรคปลอดภัย สวัสดีครับ